สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูกันดาใน อี พี ที่สอง ในเรื่องไตรยางศ์อักษรสามหมู่ วันนี้พบกับไตรยางศ์ที่มันๆ พร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกันไหมคะ Let's go Hello พบกับ ดี เจ ดาดา นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรสามหมู่พร้อมกันนะคะ โดยวันนี้นักเรียนต้องมาเต้นเพื่อการกระตุ้นการเรียนรู้ แล้วก็ออกกำลังกายไปพร้อมกัน พร้อมไหมคะ พร้อมกันแล้ว พร้อมแล้วลุกจากที่นอนมาเต้นกับคุณครูค่ะ
ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกทุกคน
พร้อมเรียนรู้กับเรื่องอักษรพยัญชนะไปแล้วสี่สิบสี่ตัว วันนี้เราจะมาพร้อมกับการเรียนไตรยางศ์
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์
ทั้งสามหมู่เป็นยังไงบ้างคอยพบกันกับกันใหม่แต่ตอนนี้เรามาเต้นกันก่อนค่ะ
เชิญรวมใจสนุกกันทุกทุกคน เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์
แล้วฟังฟังเพลงมันๆไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาพบการเรียนรู้เรื่องไตรยางศ์พร้อมกันนะคะ พบกับสไลด์ต่อไปค่ะ วันนี้จะพบกับเรื่องไตรยางศ์อักษรสามหมู่ เอ๊ะ นักเรียนสงสัยไหม ไตรยางศ์คืออะไร มันคืออะไรคะ มันคือคำนี้มันแปลว่าอะไร เราก็จะมาเรียนรู้พร้อมกันนะคะ โดยที่นักเรียนตอบคำถามครูหน่อยว่าไตรยางศ์คืออะไร ช่วยบอกคุณครูหน่อยนะ เพราะว่าไตรยางศ์คืออะไร ถ้ายังไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะ เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันกับเพลงที่คุณครูจะให้ฟังต่อไปนี้นะคะ พร้อมที่จะโยกไปกับเสียงเพลงกับเพลงไตรยางศ์อักษรสามหมู่ พร้อมแล้วนะคะ Let's go
พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัว แบ่งออกเป็นสามหมู่ ที่เขาเรียกว่าไตรยางศ์อักษรสามหมู่ก็คือเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำ พี่ฝากธงข้าวสารให้ฉัน และทอสันธานสอฤษีสอสาลาและขอขวด
คืออักษรสูงสิบเอ็ดตั
ร้องไปพร้อมกันนะคะ
ว พี่ฝากถงข้าวสารให้ฉัน และทอสันธานสอฤษีสอสาลาและขอขวด คืออักษรสูงสิบเอ็ดตัว พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัว แบ่งออกเป็นสามหมู่ ที่เขาเรียกว่าไตรยางศ์อักษรสามหมู่ก็คือเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำ ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็ก
เด็ก ใต้บนปากโอ่ง
เด็กตายบนปากโอ่งต่อประตักดอชดาอักษรกลางมีอยู่เก้าตัว ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งต่อประตักดอชดาอักษรกลางมีอยู่เก้าตัว พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัว แบ่งออกเป็นสามหมู่ ที่เขาเรียกว่าไตรยางศ์อักษรสามหมู่ก็คือเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำ
เสียงต่ำ
พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัว
สี่ตัว
แบ่งออกเป็นสามหมู่ ที่เขาเรียกว่าไตรยางศ์
ยา
ยังมีอักษรต่ำก็คือที่เหลือยี่สิบสี่ตัว
นะอันนี้เป็นเพลงอักษรสามหมู่นะคะ
ไก่จิกเด็ก
จิกเด็ก
เด็ก
เด็ก
ตายบนปากโอ่ง
ใต้เป็นปาก
พี่ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ยังมีอักษรต่ำก็คือที่เหลือยี่สิบสี่ตัว
หลังจากจบเพลงเราก็จะไปเรียนรู้อักษรทั้งสามหมู่เป็นยังไงต่อไปนะคะ
อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว
เรียนตั้งใจฟังนะคะ
ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ
หลังจากจบคลิปนี้นะคะ นักเรียนก็จะไปอ่านออกเสียงคำในอักษรสูง ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนอ่านตามด้วยนะคะ อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ สอเอือเสือ ฝอโอนอฝน ผออึงอผึงไม่โทพึ่ง หอไอไห ขอเอะมอเข็ม ถออำถำไม่โทถ้ำ ซึ่งคำเหล่านี้เป็นคำในอักษรสูง
อักษรกลางมีเก้าตัว
พบกับอักษรกลางนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ
กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง
หลังจากจบดูตัวอักษรไปทีละตัวแล้วนะคะ เราจะมาอ่านคำที่เป็นอักษรกลางด้วยกันนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัว นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างคำให้ฟัง แต่งตัว อีกรอบนึงนะคะ แต่งตัว คำที่สอง แดดออก แดดออกจำปี จำปี กฎเกณฑ์ กฎเกณฑ์ ปลาบึก ปลาบึก อบอุ่น อบอุ่น
อักษรต่ำ
พบกับอักษรต่ำนะคะ
มียี่สิบสี่ตัว
ตั้งใจดูนะคะ
คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ธอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก
จากเรียนรู้คลิปแล้วนะคะ เราก็จะไปอ่านออกเสียงคำในอักษรต่ำกันพร้อมๆกันนะคะ อักษรต่ำเดี่ยว ประกอบด้วยอักษรต่ำเดี่ยวทั้งหมดสิบตัว วันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างคำในอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวก็จะมี งองู งูใหญ่นอนอยู่ณวัดโมลีโลก ล่องลอย อ่านว่าล่องลอย วิญญาณ อ่านว่าวิญญาณ น้ำมนต์ อ่านว่าน้ำมนต์ งาน อ่านว่างาน วิ่ง อ่านว่าวิ่ง ยิ่งใหญ่ อ่านว่ายิ่งใหญ่ นักเรียนมาออกเสียงอักษรต่ำคู่ตามครูนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ อักษรต่ำคู่มีทั้งหมด สิบสี่ตัว นักเรียนอ่านคำ ตามคุณครูนะคะ ภาพ อ่านว่าภาพ ฟักทอง อ่านว่าฟักทอง ซ่อมแซม อ่านว่าซ่อมแซม ธงชาติ อ่านว่าธงชาติ ฮือฮา อ่านว่าฮือฮา เชือก อ่านว่าเชือก คำถามชุดคิดมาแล้วค่ะ ข้อที่หนึ่ง พยัญชนะไทยมีกี่ตัว ให้เวลานะคะ คุณครูจะมีเสียงกรีดนักเรียนช่วยกันตอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม หมดเวลา ตอบค่ะ มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ข้อที่สอง พยัญชนะไทยแบ่งออกเป็นกี่หมู่มีอะไรบ้าง ช่วยคุณครูคิดหน่อย หนึ่ง สอง สาม หมดเวลา ตอบ มีทั้งหมดสามหมู่ก็คือเสียงสูง อักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ นะคะ เราเรียนมาแล้ว ต่อไปข้อที่สามเลยแล้วกัน ข้อที่สาม อักษรสูงมีพยัญชนะกี่ตัว ใครจำได้บ้างว่ามีกี่ตัวนะ ให้เวลา หนึ่ง สอง สาม จนกว่าจะได้ยินเสียงกระดิ่ง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอบค่ะ คำตอบคือ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาเป็นข้อที่สี่เลยละกัน ข้อที่สี่ คำว่าไก่กินปลา นักเรียนคิดว่ามันอยู่ใน มันอยู่ในหมวดไหนหมู่ไหนของไตรยางค์คะ ช่วยตอบคุณครูหน่อย ให้เวลา หนึ่ง สอง สาม เริ่ม คุณครูจะมีกริ่งนะคะ ถ้าใครตอบได้รีบยกมือเลยค่ะ หมดเวลา คำตอบก็คืออยู่ในอักษรกลาง อันนี้เป็นคำถามทบทวนความรู้ และพบกันในคำถามต่อไป ในคลิปต่อไปติดตามกันด้วยนะคะ มาทบทวนอักษรกลางอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราฟังคำถาม แล้วก็ฟังคลิปกันมาแล้ว วันนี้ก็จะมาคุยว่าอักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัวมีอะไรบ้าง เพื่อเป็นการทบทวน กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง มาทบทวนอักษรสูงอีกครั้ง จากที่เราฟังคลิป แล้วก็ฟังอธิบายมาแล้วนะคะ ก็จะมีอักษรสูงก็มี สิบเอ็ด ตัวก็คือ ขอไข่ ขอขวด ถอถุง ผอผึ้ง สบริสอฤษี สอเสือ ฉอชิง ถอฐาน ฝอฝา สอสลา แล้วก็หอหีบ มาทบทวนอักษรต่ำอีกหนึ่งรอบนะคะ หลังจากที่เราฟังคลิปไปแล้ว อักษรต่ำมีทั้งสองประเภทคืออักษรต่ำเดี่ยว และก็อักษรต่ำคู่ วันนี้คุณครูจะบอกอักษรต่ำเดี่ยวก่อนว่ามีทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะคะ ก็คือพ่อพาน พ่อสำเภา คอควาย คอคน คอระฆัง ฟอฟัน ทอทหาร ทอผู้เฒ่า ทอธง แล้วก็ ทอมณโฑ ชอช้าง ซอโซ่ และชอเฉอและหอนกฮูก ส่วนอักษรต่ำเดี่ยวก็จะมีทั้งหมด สิบ ตัว ก็มีงองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และรอลือลอลิง นะคะ ซึ่งเราก็ได้ทบทวนกันไปแล้วนะคะ หลังจากจบเรื่องนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปเรียนใน อี พี ต่อไป ก็นักเรียนก็เรียนติดตามคุณครูด้วยเลยนะคะ ก็จบกันแล้วนะคะ จากการเรียนเรื่องไตรยาง วันนี้ก็คุณครูก็ขอให้นักเรียนมีความสุข สนุกสนานกับการเต้น และก็การออกกำลังกายก่อนที่จะเรียน แล้วก็หลังจากเรียนแล้วนักเรียนก็ได้ความรู้เพิ่มเติม อี พี หน้าอย่าลืมติดตามคุณครูกันดานะคะ ดีเจดาด้าไปก่อนนะคะ Goodbye.